เตะขาหน่อย เตะขาหน่อย
อาหารของหนูวันนี้ค่ะ ฮะ ใกล้ถ้วยข้าวไม่ได้เลยอ้าม กับข้าวคุณยายอร่อยจังเลย ข้าวคุณยายอร่อยจังเลยเอามามาลูกมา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  อ้าม ข้าวคุณยายอร่อยจังเลย เอาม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 าเอาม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 า อ้าม ข้าวคุณยายอร่อยจังเลยอ่ะลูกอ่ะ อ้าม ข้าวคุณยายจะทั้งบดทั้งไม่บด นะ คุณยายจะทำสองอย่าง <coughs> เสร็จแล้วเอามารวมกันเพื่อให้ได้เขาได้ใช้เหงือกของเขาบดด้วย มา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 อ้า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 ปากอืม ยำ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 มี่ยำมี่ คุณชายอร่อยไหมคุณชายคุณชายอร่อยอุ้ยเถาเถาสิตกปากตกปากเร็วเร็วเร็ว โอ้ยข้าวคุณยายอร่อยจังเลยเอามามาลูกมามา มามาลูกมามา มามา น้องเราหมดหรือยังนี่ น้องเราหมดหรือยังอ้าวน้องเราหมดแล้วเอาเอาเอาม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 า อ้าวเก่งจังเลย อร่อยจังเลยกับข้าวคุณยายอร่อยจังเลย ข้าวคุณยายอร่อยจังเลย อืม อืม อ่ะอ่ะมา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 อ้าม อืม อืมอร่อยจังเลย วันนี้ได้ต้มตับไก่ ฟักทองแครอทแล้วก็ผักกาดขาว เดี๋ยวพรุ่งนี้กินปลา อ้ำ อ้ำโอ้เก่งจังเลย อร่อยจังเลยวันนี้มากินข้าว รับแสงแดดมินดี เสริมสร้าง
สกี้ต้องกินทุ่งอ้วก
ตาว่าทักกี้
แซ่บสตี้
อร่อยอยู่ครับคุณตา ใกล้จะหมดแล้วนะครึ่งถ้วยใหญ่อะใกล้จะหมดแล้วนะเอา ว้า ว้าวว้าว <laughs> จามเหรอลูก ทำไมถึงจามล่ะคะ หืม
ออกดัง
มันออกดังเลยติลูก
ใส่ยาพิษใส่ด้วย
เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะมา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 อ้าปากอ้าปากอ้ามอืมน้ำยำยำ พวกหนูทานเกลี้ยงถ้วยเลยค่ะ